เนี่ยดูสิมีอาหารเยอะแยะมากมายไปหมดเลย
พี่เอกวิ่งไปไม่ทันถึงอาหารเลย
เนี่ย มีแอปเปิ้ลมีขนมเค้กพี่เอกดูสิ
ไหนอะ
น้องหมูพี่ฝนออกมาแล้ว
เฮ้ยเก็บได้หนึ่งตัวแล้วก็มีหมูเลยเหรอ
<laughs> ใช่
And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up.
โอ้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ สวัสดีจ้า
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
เพชรเทนเนอ
Pet Train โอ
ร์
โหเพื่อนมีตัวอะไรอะเหมือนไส้เดือนเต็มเลย
เป็นน้องหมูไม่ใช่หรอพี่เอก
<laughs> ไม่รู้พี่เอกมองไม่ทันน่ะว่าแต่ว่าเราต้องทำยังไงเนี่ยพี่ฝน
เราก็ต้องไปกินอาหารเปล่าเนี่ยดูสิมีอาหารเยอะแยะมากมายไปหมดเลย
พี่เอกวิ่งไปไม่ทันถึงอาหารเลย
เนี่ย มีแอปเปิ้ลมีขนมเค้กพี่เอกดูสิ
ไหนอะ
น้องหมูพี่ฝนออกมาแล้ว
เฮ้ยเก็บได้หนึ่งตัวแล้วก็มีหมูเลยเหรอ
<laughs> ใช่ โอ้โหเดี๋ยวพี่ฝนขอเก็บอาหารตรงนี้ก่อนนะ
โอ้พี่ฝน
น้องหมูเต็มไปหมดเลยอะ
พี่ฝนดูน้องๆดิตอนนี้น้องๆแบบใส่เสื้อแบบมีสองแบบนะมีเสื้อพี่เอก
หามีแบบไหนอะ
เสื้อพี่เอกกับเสื้อพี่ฝนใช่ไหม
ใช่เต็มไปหมดเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ให้การสนับสนุนพวกเราตลอดมานะจ๊ะเดี๋ยวตอนนี้พี่ฝนจะขอเก็บของก่อนโอ้โหอาหารน่ากินมากๆเลยอะดูสิโอ้โห
เออ
ตอนนี้พี่ฝนมีน้องหมูอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย1 2 3
ฟ้าบอ้าวทำไมของพี่เอกยังมีตัวเดียวอยู่อีกอะ
เพียงต้องเก็บให้ได้เยอะๆต้องกินเยอะๆใช่ต้องกินให้ได้เยอะๆแล้วก็กินแข่งกับเพื่อนเราสามารถกินเพื่อนได้เปล่าเนี่ย
อ๋อ กินเพื่อนด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นไปบนภูเขา
กินเพื่อนได้ไหมอะ กินเพื่อนไม่ได้แน่นอนเลยอะ เดี๋ยวพี่ฝนจะเก็บไปเรื่อยๆก็แล้วกันเพียงดูเหมือนว่าตรงนี้เขาจะมีเหมือนกับเป็น เพชรเอาไว้ขายนะ
ไหนอะ
เนี่ยเป็นยูนิคอร์นเป็นอะไรเต็มไปหมดเลยอะน่ารักน่ารักอะ
เราเปลี่ยนน้องหมูเป็นตัวอื่นได้ด้วยเหรอ
โห 188 188 Robux อะพี่เอกถ้าเป็น dragon อะ
แพงจัง
โหแพงมากเลยอะเฮ้ยมีน้องแมวด้วยอะ น้องแมว180ยูนิคอร์นล่ะยูนิคอร์น299โอ้โหราคาค่อนข้างถูกๆนะ
ขอดูหน่อยสิ
<laughs> เฮ้ยมีปีกด้วยอะ
อ่าตรงนี้คืออะไรเนี่ย
ปีกก็เสียตังค์เหมือนกันพี่เอกแสดงว่าเราจะต้องเก็บอาหารพวกนี้ดีกว่าเราก็ไป rebirth เราจะสามารถเปลี่ยนตัวสัตว์เลี้ยงได้หรือเปล่าพี่ฝนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ช็อปด้านข้างเอาไว้ทำอะไรอะ
shop ด้านข้างอ๋อนี่ไงเอาไว้ซื้อของเปล่าเหมือนกันเลย เอาไว้ซื้อของพี่เอกจะบอกว่าข้างบนมันมีที่ให้กระโดดด้วยเราสามารถกระโดดได้สูงหรอ
<laughs> ตรงไหนอะ
เห็นเพื่อนกระโดดขึ้นไปอะข้างบนน่ะ
ไม่มีกระโดดด้วยเหรอ
ใช่นั่นไง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกไปกระโดดมั่งดิ แล้วมันกระโดดได้แค่ไหนอะแค่นี้เองอะโดดไม่สูงอะ
กระโดดไม่สูงอะดิสงสัยเราจะต้องแบบกระโดดขึ้นไปแล้วก็หาจังหวะกระโดดเอาละมั้ง
เฮ้ยโอ้โหตัดหน้า
แบบนี้เอาของกินเข้ามาล่ออะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วเหรอพี่ฝนเป็นของโปรดของจอร์จทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้กล้วยขนมเค้กแล้วก็น้ำอะไรเนี่ยชานมไข่มุกโอ้โหดูสิ
ทำไมเพื่อนแบบตัวยาวจังอะ
เพื่อนตัวยาวมากเดี๋ยวเสียแบบพี่ฝนเก็บข้างบนก่อน
ดูดิเพื่อนมายาว <laughs> โอ้โห
เฮ้ยเพื่อนตัดหน้า
เฮ้ย
มันมีแมปเดียวเหรอ
เออมีแมปเดียวอ่ะได้ละ
เพื่อนตัดหน้าพี่เอกเมื่อกี้ฮึบเฮ้ยกล้วยได้เยอะอะกล้วยได้ทีละ2อะ
เหรอ
แฮมเบอร์เกอร์อะอุ้ยแฮมเบอร์เกอร์ได้เยอะกว่าอีก
บวก4
อุ้ยขนมเค้กได้เยอะกว่าอีก
บวก 3ใช่ขนมเค้กได้เยอะน่าจะได้ตามพลังงานน่ะ
พวกผลไม้อะได้ไม่ค่อยเยอะนะได้ 2
เออได้2
แอปเปิลได้1เดี๋ยวลองโดนัทดูสิ
นี่โหได้8เลย
โห
เอาแล้วไอติมไอติม
โดนัทได้เยอะมาก นี่ไอติมตรงนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยไอติมได้ 8
โอ้ โดนปาดหน้าโดนปาดหน้าโดนโอ้โหเพื่อนมา
พี่เอกไอติมได้เยอะสุดเลย
ใช่ไอติมได้เยอะสุดเลยพี่เอกกำลังวิ่งหาไอติมอยู่เนี่ยถ้าเจอไอติมพี่เอกจะเข้าไอติมก่อน
ใช่ใช่ไอติมได้เยอะแบบเยอะมากอะ
ปึ๊บ โอ้ยนี่แก๊งลูกหมูมากันเต็มเลยเฮ้ย
ใช่มีแต่แก๊งลูกหมูอย่างเดียว
แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์
เฮ้ยโดนเพื่อนตัดหน้าอึ๊บโห
เพื่อนปาดแฮมเบอร์เกอร์ไปแล้ว
เพื่อนปาดไปแล้วอ่ะขนมเค้กไอติม
ไอติ มช็อกโกแลตของพี่เอกไอติมช็อกโกแลตของพี่เอกนี่
เพื่อนปาดไปแล้วปาดหน้าไปแล้วเฮ้ยเค้กของเราเค้กของเราเค้กของเราอย่า
ขนมไม่เอาเราต้องเข้าเค้กก่อนอ้าวโถ
อย่า นี่มาก่อนแล้วได้ไปก่อนแล้วกล้วยนี่ปาดหน้าปาดหน้าเค้กปาดหน้าเค้กเฮ้ยโอ้ยเค้กของฉันเค้ก อึ๊บ
ไปเอาอันนี้ดีกว่า
นี่เอาข้างบนก็ได
แย่งกันอันเอาอัน้ล่างนี่แหละ
นี่นี่
พี่เอกจะ16 แล้ว
ไอติมไอติมไอติมไอ ติมนี่
พี่เอกจะ16แล้วพี่เอกจะ16แล้วพี่เอกจะ 16แล้วนี่16ไปแล้ว
อึ๊บ นี่ไอติมไอติมเค้กมาแล้ว โดดนี่17แล้วนี่ เก็บก่อนได้เปรียบเก็บก่อนได้เปรียบ นี่ไล่มองแต่ขนมอย่างเดียวเลยเพื่อนเพื่อนอย่าตัดหน้าดิ
นี่
เพื่อนตัดหน้าดูดิโอ้โห17แล้วพี่เอกเหลืออีกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ข้างหน้าไม่มีของเลยอะ
17แล้วเหรอ ทำไมพี่ฝนเร็วแท้
ข้างหน้าไม่มีของกินแบบจุกๆเลยอะ
พี่ฝนคือวิ่งเร็วแท้
ไม่มีของกินแบบจุกๆเลยอะพี่เอก
นี่
ของกินจุกๆไม่มีอะ
อ้าวทำไมพี่เอกไม่ได้อะ
มาแล้ว
พี่เอกต้องไม่วิ่งใกล้เพื่อนอะ
เพื่อนตัดหน้าหมดเลย
เอ้ยพี่ฝนพี่เอกเจอทางกระโดดขึ้นไปได้อันหนึ่ง
ทางกระโดดไหนอะ
เนี่ยไม่รู้กระโดดขึ้นไปทำไมอ๋อกระโดดขึ้นมาตัน <laughs> ตันนี่เองนึกว่าไปต่อได้
เฮ้ยพี่ฝนเจอไอติม เก็บไอติมก่อน
โอ้โหตอนนี้พี่เอกตัวยาวขึ้นมาแล้ว
แล้วก็ลงมาเก็บแฮมเบอร์เกอร์นี่ เก็บน้ำอัดลมนี่กล้วยนี่เก็บให้เกลี้ยงเก็บให้เกลี้ยง
ขนมเค้ก
ของกินหนักๆของกินหนักๆน่้ำเจอน้ำน้ำแย่งไอติมหมอน้ำ
นี น้ำวิ่งไวเหรอ
ใครจะมาแย่งไอติมเรา ไม่มีทางซะหรอก
เฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์
ตอนนี้ระแวงเอาไว้ก่อนใครมาขอช้อนเดียวไม่ให้แล้ว
<laughs> นะพี่เอกโดนน้องๆต่อว่าด้วยบอกว่าไปเอาไอติมพี่ฝนมากินหมดเลยสงสาร
กินหมดตู้เลยอ่ะ
โหก็บอกแล้วไงว่าช้อนเดียวให้เองแท้
นั่นมันช้อนที่ไหนมันเรียกว่าหม้อแล้วอย่างนั้นอ่ะ ฮึบ
ๆมาแล้ว
ฮึบ
เฮ้ย
โอ้ยน้องหมูของพี่ฝน18ตัวแล้วอะ
อ้าวมี
แล้วก็แบบแต่ละตัวแบบกินเก่งมากเลยอะตอนนี้ต้องไล่เก็บของกินแล้ว
น้องบอกว่าอยากเห็นพี่ฝน
อยากเห็นพี่ฝน <laughs> พี่ฝนเขาวิ่งอยู่
ใช่แล้วเขาวิ่งตามพี่ฝนไม่ทัน
วิ่งตามพี่ฝนไม่ทัน
ก็เลยให้พี่มาเล่นให้บอกว่าพี่ฝนแป๊บหนึ่งนะคะน้องอยากเห็นพี่ฝน
<laughs> ไหนอะ อยู่คนไหนอะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันใครพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวพี่เอกส่องดูก่อน
<laughs> คนไหนอะอ้า
ชื่อเคสอะไรเนี่ยครับ
คนไหนอะ
โอเค
เห็นแต่น้ำเนี่ยเห็นแต่น้ำ
เนี่ยพี่ฝนก็วิ่งมาเนี่ยพี่เอกอยู่ตรงกลาง
พี่ฝนเห็นแต่น้ำเดี๋ยววนรอบน้ำก่อน
วนรอบน้ำอ่ะวนรอบน้ำ
วนรอบน้ำ เนี่ยวนรอบน้ำ
เราจะมาวนรอบน้ำเลยนะ
น้ำยืนเฉยๆร้อยเรามาทักทาย
วิ่งตามไม่ไหวอ่ะ
วิ่งตามไม่ไหวแล้ว เฮ้ยพี่ฝน19แล้วเบรกเดี๋ยวขึ้น20แล้วเดี๋ยวจะลอง rebirth ดูนะ
อ๋อ น้ำบอกว่าน้ำเต็ม20แล้วน้ำ
น้ำเต็ม20แล้วเหรอ
เลย rebirth เสร็จแล้วน้ำก็บอกว่า bye YouTube คือน้ำเขาปิดคลิปไปแล้วอะ
เอา bye แล้ว
เราไปช่วยน้ำปิดคลิปกันมาเมื่อกี้
เอาจริงเหรอ จริงดิ
เย่
ทำไมน้ำเต็ม20เร็วจังเลย
น้ำไวมากพักเนี้ย
ไหวทุกเรื่อง Obby ก็เก่งฟาร์มก็เก่งดูสุดยอดเลยพี่เอกพี่ฝนเต็ม20แล้ว
โหไม่เร็วจังอะพี่ยัง18อยู่เลย
20 แล้วอยู่ไหนอะเนี่ย
พี่ยังเก็บของอยู่ด้านนอกเลยน้องวิ่งตามเต็มเลย
เดี๋ยวพี่ฝนจะ rebirth แล้ว เดี๋ยวพี่ฝนจะไปที่โขดหิน
โห น้องวิ่งตามไม่ใช่น้องไม่ได้วิ่งตามน้องวิ่งมาเอาของ <laughs> ว่าแล้วทำไมไม่ขึ้น
เดี๋ยวพี่ฝนจะไปที่โขดหินแล้วก็จะลอง rebirth ดูนะ
เราแบบเหมือนเราวิ่งไปด้วยกันนะแต่ว่าพอวิ่งไปด้วยกันเสร็จแล้วน้องได้พี่เอกไม่ได้
โอ้ดูดิหางยาวมาก หางยาวมากเดี๋ยวพี่ฝนจะลองแบบ rebirth ดูนะพี่เอกนะ
ตัดโอ้นี่
ปึ๊บ rebirth แล้ว
ก็ศูนย์เลย
นี่ ศูนย์เลยใช่
แล้วคูณ2ป่ะ
คูณเท่าไหร่ไม่รู้ลองเก็บไอติมดูนะเฮ้ย10โห16เออมันคูณจริงอะ
ใช่มันคูณ2ก็จะเร็วขึ้น
เออมันคูณจริงมันเร็วขึ้นแล้วมันไม่เห็นกระโดดสูงขึ้นเลยอะพี่เอก
พี่เอกว่าจะต้องใช้อะไรบางอย่างอะนะ
นี่ไง คูณ2กล้วยก็เป็น4ใช่ไหมล่ะ
ยาโอ้โหต่อหน้าต่อตา
เออ เมื่อกี้จากกล้วยที่เก็บได้2ใช่ไหมตอนนี้กล้วยก็เป็น4อะไรพวกนี้ก็จะคูณ2ทั้งหมดเลย
ใช่แล้วนี่
มันไม่เห็นกระโดดได้สูงขึ้นเลยพี่เอกเอ้ยโดดได้แล้ว
โดดไงอะ
เฮ้ยมันจัมป์2ทีนี่ไง
อ๋อมันเป็น double jump
มันเป็น double jump นี่ไง ฮึบโอ้ยถึงแล้ว
น้องหนูเป็น FC พี่ค่ะที่ชื่อว่าเอมมี่
ฮึบไม่ถึงโหเดี๋ยวมัน double jump ได้2ทีพี่เอก
เฮ้ยพี่เอกก็เล้งพี่เอกได้20แล้วอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบน
เดี๋ยวพี่เอก rebirth เลยนะ
rebirth เราตามขึ้นมาเลย
rebirth confirm โอเค ฝนจะไปไหนอะ
ขึ้นข้างบนเนี่ยมันขึ้นได้เปล่าไม่รู้
เฮ้ย นี่โดด2ทีโดด2ที
นี่ไงปุ๊บนี่ขึ้นข้างบนนี่
แล้วไปไหนต่อเนี่ย โอ้โหโดดได้ทีเดียว
2ทีข้างบนมีคุกกี้นี่20
โหโดดไม่ขึ้นน่ะ
นี่ไง
โดดไม่ได้
20อ่ะพี่เอกเก็บคุกกี้ได้20อ่ะ เฮ้ยโอ้โหกระโดดไม่ขึ้นถ้าตกลงไปนี่ตกเลยนะ ปุ๊บ นี่เก็บคุกกี้ได้แล้ว ฝั่งนู้นมันจะไปได้ไหมนั่น
โอ้ยโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
โดดขึ้นมาเลยเร็ว อ๋อนี่มันต้องโดดไปอันนี้ก่อน
โอ้ไม่ถึงหรอก ไม่ถึงอ่ะมันหล่นน่ะ
เอ้ยโอ้โหหล่นโอ้ยใจหายแวบเลย
โดดไม่ถึงนี่ฝน
ใจหายแบบถึงพี่เอกมันมีก้อนหินอยู่
มัน double jump แล้วของพี่เอกตก
ไม่ตกไม่ตกพี่เอกถึงมันมีก้อนหินก้อนนึง
เนี่ยโอ้โหเกือบตก
นี่มันมีก้อนหินก้อนนึงเอ
โอ้โหนิดเดียวเองพี่เอกได้คุกกี้แล้ว
เห็นไหมนิดเดียว ปุ๊บโอ้โหโดดมันจำไม่โดนเอาใหม่
โอ้โห จะไปไหนอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนไปเรื่อยๆมันมีก้อนหินก้อนเล็กๆอ่ะให้เรากระโดดขึ้นไปอ่ะ
แล้วพี่เอกจะไปยังไงเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
มีอีกมีทางอยู่เมื่อกี้พี่ฝนโดดไปแล้วแต่ว่า
ทางไปไหนเนี่ยพี่เอกหาไม่เจอ
กระโดดผิดอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงรอเดี๋ยว
คือ
ตึง
แค่ขึ้นมาเก็บของแค่นั้นเองอ่ะ
ใช่ขึ้นมาเก็บของแล้วของมันได้เยอะไง
โอ้หล่น โอ้พี่เอกลงมาอยู่ข้างล่างแหละ
ฮึบนี่
ไม่ไหว <laughs>
นี่ไงมันมีอันนี้อยู่ก้อนหินโขดหินน่ะแต่ว่าเจ้าหมูมันบังอ่ะ
พี่เอกโดดขึ้นไปแล้วแล้วก็หมดแล้วแค่นั้นอ่ะมันมีแค่ชั้นนั้นแหละ
นี่ไง ฮึบโอ้ย
เขายังไม่ได้ทำชั้นต่อไป
หมดแล้วเหรอ
เนี่ยกองกันอยู่ตรงเนี้ย <laughs> อ้าว
หมดแล้ว
พี่ฝนอยู่ไหนพี่เอกอยู่ตรงที่ขายปีกอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ที่ขายปีกเหรอแล้วที่ขายปีกอยู่ไหน
ใช่น้องๆมาล้อมกันเลย
อยู่นี่ <laughs> เจอแล้วเจอน้องหมูแบบก้อนละเจอหมูก้อนละ <laughs> หมูก้อนเต็มไปหมดเลย
เป็น อันนี้เป็นแบบไอเนี่ยหมูคนอ
<laughs> ดูดิเจอหมูก้อนเต็มไปหมดเลยโหเพื่อนเยอะเหมือนกันนะโอเคเอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ชอบนะคะเกมฟาร์มแบบนี้นะคะก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะวันนี้พี่ฝนกับพี่เอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ดูสิพี่ฝนพี่เอกกลายเป็นซุปไก่คนอ
<laughs> รักทุกคนมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้บ๊ายบายจ้า
บายบายจ้า
โอ้โหหมูก้อนคนอเต็มไปหมดเลยอะตรงเนี้ยเต็มเลยดูดิ
โอ
หางยาวมาก้
เพลิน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 
หางยาวอะ หางยาวจัดอะเล่นเพลินๆดีนะ หางยาวมาก <laughs> บ๊ายบายจ้า